สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แนนซี่นะคะ วันนี้ไม่ได้บอกล่วงหน้าเลยค่ะ พอดีว่าอยากจะขอบคุณไลฟ์เมื่อวานค่ะ ไลฟ์สดของเมื่อวานนะคะ วันนี้หลังจากไปสัมมนากลับมา เพิ่งเดินทางมาถึงที่ โรงแรมบ้านคุณนายแยกโพสามต้นค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ได้เข้ามาชมไลฟ์แรกของแนนซี่ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เป็นกำลังใจมากๆ ตอนนี้น่าจะไปประมาณ 500 กว่าวิวแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับกำลังใจ แล้วก็วันนี้มีเรื่องที่อยากจะแบ่งปันคือเมื่อวานนี้ เป็นอะไรที่เป็นข่าวดีมากๆเลยค่ะ ช่วงเช้าคือความที่เรามีความ อิ่มใจอะจากการที่วันก่อนที่เรามีได้เจอแต่เรื่องดีๆอะค่ะ ก็เลย ส่ง หลังจากที่ว่าหายหน้าหายตาที่ว่าขอโทษเพื่อนๆไปเมื่อวาน <laughs> ว่าหายหน้าหายตาไปจากในเฟซแล้วก็ไม่ค่อยได้แบ่งปันในเฟซหลายวันแล้ว นมัสการพระอาจารย์ค่ะ เพื่อนประพจน์ขอบคุณมากค่ะ เพื่อนวิสิตขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาชมกันนะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอหัวใจด้วยตัวเอง <laughs> ค่ะ แล้วก็คือหมายถึงว่าแนนซี่ไม่ได้ติดต่อเพื่อนเลยทั้งในไลน์ในเฟซก็ คือติดสัมมนาติดต่อกันหลายวันนะคะ ก็เลยแบบ นึกอยากจะส่งแรงบันดาลใจอะไรบางอย่างให้เพื่อนเนาะก็เพื่อนมีตั้งเกือบ100กลุ่มเลยค่ะในกลุ่มไลน์ก็กำลังกดส่งไปแต่ละกลุ่ม มันมีข้อความขึ้นมาค่ะ คิดถึงแนนซี่จังเลยหุยคำนี้เนาะ มันมีความทำให้เขาเกิดความรู้สึกว่า มันอยากรู้จังเลยว่าใครพิมพ์คำนี้เนาะก็เลยเข้าไปในไลน์กลุ่มนั้นเลย ที่ไหนได้คือรุ่นพี่อะค่ะ คือเป็นรุ่นพี่ในวินเนอร์ค่ะพี่นวลเลยค่ะพี่นวลเป็นพี่เป็นโค้ชรุ่นพี่ที่น่ารักมากๆเลยเป็นที่รักของน้องๆ ทั้งบริษัทเลยค่ะเป็นพี่ที่แบ่งปันน่ารักมากแล้วพี่นวลคิดถึงแนนซี่อ่ะมันคิดดูแนนซี่ก็เลยแวะเข้าไปหาในห้องแล้วไปคุยในห้องนั้นมันเป็นความรู้สึกที่ว่าดีใจมากๆเลยค่ะที่ พี่เขาส่งความรู้สึกดีๆมาให้เราอ่ะคือตรงเนี้ย เป็นอยากจะแบ่งปันว่าเนี่ยเมื่อไหร่ที่เรามีความรู้สึกที่ดีต่อใครอะค่ะ บอกไปเลยค่ะบอกไปเลยแล้วคนที่เขาได้รับความรู้สึกดีๆจากเราตรงเนี้ย เขาจะรับรู้ได้ค่ะแล้วก็มันจะเป็นแรงเป็นกำลังใจมากๆเลย ข่าวดีตอนเช้าคือพี่นวล หลังจากได้เข้าไปคุยในไลน์กับพี่นวล ขอบคุณค่ะน้องทิพย์ขอบคุณค่ะน้องสุนทร สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องเอ๋วันนี้ทานด้วยวันนี้เป็นไลฟ์แบบไม่ได้นี่เลยไม่ได้บอกใครล่วงหน้าเลยคือเพิ่งกลับมาจากทาง ขับรถกลับมาจากลาดพร้าว83กว่าจะมาถึงฝั่งธน เล่นใช้เวลาสัก2 ชั่วโมงกว่าเหนื่อยมากยังคิดอยู่เลยว่า คงไม่ไหวแต่ว่าคืออยากจะขอบคุณทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้เมื่อวานค่ะคือมันเป็นอะไรที่แนนซี่ยังไม่เชื่อตัวเองเลยว่า พอกลับมาดูที่ตัวเองไลฟ์สดไปอ่ะคือแบบทำไปแบบไม่ได้เตรียมอะไรไม่มีสคริปต์อะไรสักอย่างเลยคืออยากจะบอกจะเล่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราจริงๆก็เลยออกมาในรูปนั้นและยังไม่เชื่อเลยว่าเฮ้ยเราทำได้ขนาดนี้เลยเหรอพอเห็นเม้นต์เห็นอะไรแล้วเข้าไปดู มันไม่น่าเชื่อเนาะก็เนี่ยคืออยากจะไลฟ์บอกว่าเป็นกำลังใจให้น้องๆที่กำลังเรียนอยู่ด้วยกันที่แบบที่เขายังไม่กล้าที่จะไลฟ์สดจริงๆยังติดคำว่าเอ้ยยังไม่พร้อมยังไม่กล้าไม่กลัวไลฟ์แล้วจะไม่มีคนฟังไม่มีคนดูบอกหน้าที่ของคุณคือคุณก้าวข้ามผ่านความกลัวให้ได้คุณทำตรงนี้คุณไม่ต้องสนใจว่าจะมีใครมาชมมาเข้ามาดูอะไรคุณหรือเปล่านั่นแหละคือคุณชนะแล้วใช่ไหมคะ จริงไหมคะน้องเอ๋ <laughs> นั่นแหละคือพอเมื่อวานนี่มันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจเป็นกำลังใจว่า เราก็ทำได้นี่ทำไมเรายังกลัวตั้งนานกว่าที่เราจะเริ่มต้นทำได้ตรงนั้น ก็เลยเนี่ยและหลังจากที่เมื่อกี้เล่าไปถึงเรื่องพี่นวลใช่ไหมคะพี่นวลคนแรก มันเป็นอะไรที่ มันไม่น่าเชื่อมันจะว่ากฎแรงดึงดูด จะว่าเรื่องบังเอิญมันก็ไม่ใช่ต้องเป็นกฎแรงดึงดูดแน่ๆเลยเพราะว่า พอหลังจากที่เข้าไปคุยกับพี่นวลในไลน์เสร็จแล้ว แนนซี่ได้รับโทรศัพท์ มีคนโทรหาแนนซี่ ไม่รู้จักกันเลยค่ะ มีคนโทรมาแล้วบอกว่า เขาได้ ทราบว่าคุณเป็น นายหน้าอสังหาใช่ไหม รับฝากขายบ้านและที่ดินใช่ไหม ก็ใช่ค่ะ แล้ว คือมีอพาร์ตเมนต์ที่พัทยาอยากจะเอามาฝากขาย แล้วก็เขาบอกว่าเขาชื่อนวล เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เขาแนะนำตัวว่าเขา เป็นคนลำปาง คนเหนือเหมือนกัน ก็เลยได้คุยกันแล้วว่าโอ้มันไม่น่าเชื่อ เอาละนวลคนที่สองละ เกิดอะไรขึ้น อันนั้นยังไม่ประหลาดใจเท่าไหร่นะ แต่คืออันนี้เป็นพลังของ connection อีกแล้วค่ะ เพราะว่า พี่คนนี้เขาก็รู้จักกับพี่สาวคนหนึ่งที่ เมตตาแนนซี่มาก คือพี่เล็กค่ะ พี่เล็ก ซึ่งก็ไม่รู้จักกันเหมือนกัน ไม่รู้จักกันมาก่อน แต่เผอิญถูกชะตากัน และก็เคยเลยกลายเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน ติดต่อกันเรื่อยมา แล้วก็เนี่ยพี่เขาบอกว่าพี่เล็กเป็นคนแนะนำมา เอาอีกแล้วพลัง connection ค่ะ เอาพี่นวลคนที่สอง มีสองนวลแล้วนะคะ 1วันมีสองนวลแล้ว แล้วหลังจากนั้นในวันนั้นนะคะแนนซี่ก็เลยว่าเขาตอนนี้คือ เมื่อวานคุยใช่ไหมคะ ก็เลยบอกว่าช่วงนี้คงต้องเป็นนัดที่ไปสำรวจทรัพย์เป็นสัปดาห์หน้านะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้แนนซี่ก็จะต้องเดินทางเข้ากรุงเทพแล้ว แล้วก็สัมมนาก็จะยาวถึงวันอาทิตย์เลย ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ปรากฏว่า <laughs> ก็เลยนัดกันเป็นสัปดาห์หน้าใช่ไหมคะ แล้ว พอถึงตอน บ่ายใช่ไหมคะ ก็นี่แหละที่เป็นสาเหตุของการเกิดไลฟ์สดๆของเมื่อวานนะคะ ก็คือได้เข้าดูการไลฟ์สดของผู้กองเบ้น อาจารย์ของแนนซี่อะค่ะ ผู้กองเบ้น สอนเรื่องไลฟ์แล้วก็บอกว่า วันนี้ยังไงทุกคนต้องไลฟ์นะ ไม่มีข้อแม้ไม่มีข้ออ้างใดๆทั้งสิ้น คุณไม่ได้บังคับว่าคุณจะต้องพูดเรื่องอะไร คุณอยากเล่าอะไร อยากบอกอะไรใคร เล่าไปเลย ไม่ต้องไปอ้างความพร้อมอะไรทั้งสิ้น แล้วเราก็ มันก็จริงนะ ที่ว่าถ้าเราปล่อยให้มันผ่านวันนี้ไป เราก็จะมีข้ออ้างไปเรื่อยๆว่า เฮ้ย เรายังไม่พร้อม เรายังไม่ทำ แล้วเราก็ไม่ได้ทำ แล้วมันก็ผ่านไปอีกหนึ่งวัน นั่นแหละ คือสาเหตุที่ทำให้แนนซี่ตัดสินใจว่าโอเค ไม่ว่าจะมีข้ออ้างอะไรจริงๆ เมื่อวานนี้มันก็มีข้ออ้างเหมือนกันนะ คือเราจะต้องเตรียมตัวเพื่อว่าจะเก็บกระเป๋าที่ว่าจะเดินทางมากรุงเทพวันนี้ ก็ ยุ่งเหมือนกันใช้เวลาประมาณ ก่อนช่วงเวลานั้นนะได้เข้าดูไลฟ์ของกองตอน4โมงแล้วจะต้องไลฟ์ตอน6โมงใช้เวลาประมาณตอน4โมงน่าจะเป็น ตัดสินใจได้ตอนประมาณ4โมงเศษว่าโอเคโอเคประกาศบอกเพื่อนในเฟซซึ่งแทบจะไม่ทันเหมือนกันบอกล่วงหน้านิดนึงว่า เราจะไลฟ์นะ แนนซี่จะไลฟ์สดๆนะช่วงประมาณ6โมง ใช่แล้วก็นั่นแหละ แล้วก็เป็นที่มาของการ ไลฟ์ของเมื่อวานแล้วมันก็ไม่น่าเชื่ออีกค่ะก่อนจะไลฟ์เมื่อวานนี้นะคะ คือ ก็มี แนนซี่ก็นั่งไล่ดูใช่ไหมคะนั่งได้ดูเพื่อนที่ หมายถึงว่าแนนซี่ส่งที่ว่าเราไม่ได้ติดต่อเพื่อนหลายวันแล้วใช่ไหมคะก็ไล่ดูว่ามีเพื่อนติดต่ออะไรมา แนนซี่ไปเจอน้องคนหนึ่ง ซึ่งเราเคยติดต่อกันแล้วเคยจำได้คลับคล้ายคลับคาว่าน้องมี connection อยู่กับ เรื่องที่ว่าถ้าต้องการทำปั๊มปตท.เราสามารถติดต่อให้ได้และพอดีวันก่อนลูกค้า เจ้าของที่ที่เขาฝากแนนซี่ขายที่พะเยาเขามีความสนใจค่ะมีความสนใจที่จะให้แนนซี่ติดต่อให้ทำปั๊มปตท.ไปลงในพื้นที่นั้น ก็เลยเฮ้ยอะไรนี่วันนี้ และน้องคนนั้นนะคะที่แนนซี่เจอในไลน์อ่ะ น้องเขาก็ชื่อนวลอีกแล้วค่ะ สรุปแล้ว3วันทั้ง3ท่านในเมื่อวานนี้ชื่อนวลมันเป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆว่า มีนวลถึง3นวลที่แนนซี่คุยด้วยแล้วก็เป็นคนที่แบบ นำสิ่งดีๆมาให้แนนซี่อะค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอี้ยงขอบคุณค่ะ <laughs> จำแนนซี่ได้ไหมคะ <laughs> ค่ะพอดีแล้วก็ นี่แหละค่ะก็คือถึงบอกว่า กฎแรงดึงดูดเป็นเรื่องจริงค่ะ เมื่อไหร่ที่เราคิดดีพูดดีทำดีและมีแต่ความปรารถนาดีให้คนอื่นและส่งพลังดีๆไปให้ สิ่งนั้นจะกลับมาหาเราเองจริงค่ะ และก็แนนซี่ก็ได้รับผลจากเมื่อวานนี้จริงๆที่ว่า ไม่คาดคิดนะคะว่าเราจะสามารถทำไลฟ์สดๆไปได้ โดยที่แบบ แม้กระทั่งที่จะกดปุ่มไลฟ์อยู่ตรงไหนตอนแรกก็ยังงงๆว่าไอ้ปุ่มไลฟ์มันอยู่ตรงไหนแล้วขนาดตอนที่จะกดไปที่ว่าจะเข้าไปตรงที่ว่าเฮ้ยเขาจะเริ่มถ่ายทอดสดแล้วนะ มันจะต้องเริ่มตรงไหนก็ยังกดไม่ถูกเลยและจนถึงตอนที่ว่าตอนจะจบอะเวลาตรงนั้นพอดีเมื่อวานก็จบไปแบบไม่รู้เรื่องนะเพราะว่าคือ มันสัญญาณมันขาดไปหายไปเลยแล้วก็แนนซี่ก็ไม่รู้จะทำไงต่อที่ว่าจะกลับไปเข้าไปที่เดิม <laughs> ก็เลยปล่อยให้มันจบไปแบบขาดๆอย่างนั้นเลยก็เลยไม่ได้คุยอะไรต่อเนื่องเลยก็เลย อยากจะมาเล่าต่อจากเมื่อวานนะคะที่เกี่ยวกับ รางวัลที่แนนซี่ได้รับที่ได้จากการที่ใช้พลังรวบรวมพลังจิตแค่1นาทีที่มันสำลิดผลได้ ด้วยการโฟกัสจริงๆแล้วก็ได้ทีวีสี40นิ้วมาจริงๆและทีวีสีตรงนั้นมันก็ไม่ได้เป็นที่ต้องการของแนนซี่เพราะว่าแนนซี่ไม่ได้ดูทีวีมาตั้งนานแล้วที่บ้านก็มีหลายเครื่องแล้วมีอยู่ 3-4 เครื่องแล้วไม่ได้เปิดเลยและทีวีสีนั้นก็คือทีวีสีที่อยู่ในโครงการของคอนโดแมทริกที่พัทยา ที่ CEO ท่านมามอบให้เป็นรางวัลสำหรับวันที่เข้า ฟังการแบ่งปันเรื่องคอนโดนะคะแล้วแนนซี่ก็เลยมีความคิดที่จะ เอาตรงนั้นไปต่อยอดเพราะว่าในทีมขายของเราและตอนนี้โปรโมชั่นของคอนโดที่แมทริกที่พัทยาซึ่งมีหลายโครงการมากๆฝากไว้สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะคะเผื่อทั้งด้านมีทั้งแต่ราคา presale จนถึงในโครงการที่เขาสร้างเสร็จหมดแล้วแล้วเป็นห้องที่หลุดมาแล้วก็ คุณสามารถเข้าไปซื้อแล้วก็ปล่อยเช่าได้เลยบริษัทรับประกันยิวขั้นต่ำถึง 7% ติดต่อกัน3ปีเลยค่ะแล้วก็ ตรงเนี้ย ช่วงนี้โดยทีมขายของ Winner Estate ซึ่งของเราไปเซ็นสัญญากับบริษัทที่ Matrix ที่พัทยามานะคะ ก็ เราได้รับ โปรโมชั่นพิเศษจาก CEO ท่านนี้ ให้โปรโมชั่นพิเศษมา ให้ส่วนลดลูกค้าต่อห้องนะคะ ราคาลดตั้งแต่ห้องละ 50,000 สูงสุดถึง 200,000 ตาม volume ที่เราสามารถรวบรวมกลุ่มลูกค้าได้ค่ะแล้วก็และพิเศษยิ่งกว่านั้นนะคะ แนนซี่ต่อยอดออกมาว่าในกลุ่มของลูกค้าที่จองผ่าน Winner Estate ซึ่งเราจะรวมกันกับเพื่อนๆทุกคนที่เป็นทีมขายนะคะ ให้สิทธิพิเศษทุกท่านที่ติดต่อผ่านเรามาใน Winner Estate ได้เข้าจับรางวัลทีวีสี 40 นิ้วนี้แนนซี่ยกให้ใครได้รางวัลนี้ไปฟรีๆเลยค่ะมูลค่าไม่ทราบเหมือนกันว่ากี่หมื่นเพราะว่าแนนซี่ไม่ดูทีวีมาตั้งนานแล้วค่ะก็ทีวีสี 40 นิ้วค่ะ ถ้าสวัสดีค่ะน้องกุ๊กไก่คิดถึงนะค่ะขอบคุณค่ะที่เข้ามาชมนะคะค่ะ ก็ ถือโอกาสแบ่งปันอีกนิดนึงค่ะพอดีพรุ่งนี้จะเข้า พรุ่งนี้พี่แนนซี่จะเข้าไปเป็นพี่เลี้ยงในสัมมนาของ Winner Estate ที่ Winner Estate Education SV City พระราม 3 ค่ะ ช่วงนี้เราจัดสัมมนาอบรม นายหน้าอสังหา แบบมืออาชีพค่ะเป็นระบบแบบมีระบบไม่ใช่แบบดั้งเดิมนะคะแบบมีระบบซึ่งถ้าอยากทราบว่าแบบมีระบบเป็นอย่างไรจะแตกต่างจากแบบดั้งเดิมโดยสิ้นเชิงไว้แนนซี่จะมาแบ่งปันในไลฟ์ต่อๆไปแต่อยากจะแบ่งปันว่าเราจะมีอบรมทุกเสาร์อาทิตย์ค่ะสามารถติดต่อลงทะเบียนผ่าน ไลน์ของแนนซี่ได้เลยนะคะและผ่านในช่องทางนี้ได้แจ้งเข้ามาใน inbox ก็ได้แล้วค่ะเข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์แนนซี่ก็ได้นะคะ 0873644195 แล้วก็ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะน้องกุ๊กไก่ ตัวเองก็สวยไม่เบานะ <laughs> ค่ะไว้เมื่อไหร่เข้ามากรุงเทพคะคิดถึงนะค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่เจอกันนานมากๆเลยนะคะ ค่ะพี่เอี้ยงพี่เอี้ยงขาพี่เอี้ยงรู้ไหมพรุ่งนี้พี่เอี้ยงฟังอยู่หรือเปล่าพรุ่งนี้พี่วิทยวัฒน์ รุ่นพี่เบนดูลัมของเราจะเข้ามาอบรมที่ Winner Estate ด้วยนะคะ วันนี้เพิ่งโทรศัพท์หาแนนซี่อยู่เลยค่ะนัดกันไว้พรุ่งนี้พี่เขาเข้ามาอบรม แล้วพี่เขาได้อะไรดีๆแล้วเดี๋ยวจะไปแบ่งปันในกลุ่มศิษย์เพนดูลัมด้วยกันค่ะแล้วก็ ต้องให้มาสัมผัสเองเดี๋ยวแนนซี่บอกแล้วจะหาว่าโม้ต้องให้มาสัมผัสเองแล้วค่อยไปบอกกันเองแล้วกันเพราะเรา มีสิ่งดีๆค่ะได้น้องกุ๊กไก่อยากให้มาจังเลยอ่ะคิดถึงเนาะไม่ได้เจอกันตั้งนานแล้วกี่เดือนแล้วเนี่ยเป็นปีแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ค่ะจำได้นะจำเบอร์พี่ได้นะคะ 0873644195 ค่ะ ค่ะแล้วก็ ช่วงนี้ และอยากฝากถึงน้องๆอะค่ะน้องๆ ในกลุ่มที่เราเรียนกับผู้กองเบ้นอยู่ค่ะน้องคนไหนที่ยังไม่ได้ทำไลฟ์นะคะ ลงมือได้เลยค่ะวันนี้ทำหรือยังเอ่ยถ้าทำแล้วเอาลิงก์มาแปะ ในเฟซพี่แนนซี่เลยนะคะเข้ามาแปะได้เลยพี่อยากจะรู้แล้วอยากจะเข้าไปดูอย่าหาข้ออ้างและสิ่งที่แบ่งปันที่แนนซี่แบ่งปันเมื่อวานนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ได้เข้ามาดูไลฟ์ของแนนซี่เมื่อวานที่เคล็ดลับที่ทำอย่างไรให้ โฟกัสอย่างไรให้สำลิดได้ในแค่ชั่วพริบตาให้เราทำได้เป็นจริงจริงๆอ่ะตรงนั้นน่ะมันกว่าที่เราจะทำตรงนั้นได้คุณต้องฝึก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  ให้ใจคิดบวกแล้วก็มีเมตตากับทุกคน มีรักทุกคนแบบไม่มีเงื่อนไข มันต้องฝึกมันต้องใช้เวลาฝึกนะคะไม่ใช่ว่าอยู่ๆดีๆแนนซี่จะทำได้เลยใน1นาทีตรงนั้นมันไม่ใช่นะคะเพราะว่า ทุกคนทุกอย่างไม่มีทำได้ที่แบบ จะทำได้เลยทุกคนต้องสั่งสมต้องฝึกฝนค่ะขอบคุณค่ะพี่เอื้องยินดีกับความรู้ค่ะอยากให้พี่เอื้องมาเรียนรู้ด้วยนะคะไว้ถือโอกาสมานะคะพี่อยากเจอค่ะไม่ค่อยได้ไปเดี๋ยวนี้ก็น่าจะเจอกันอีกทีถ้าจะเป็นที่วัดเขาพุทธโคดม แนนซี่ก็จะไปช่วงคอร์สปลายปีค่ะพี่สวดมนต์ข้ามปีนะคะ ช่วงนี้ยังไม่ได้ไปเลยติดสัมมนาต้องดูแลพอดีแนนซี่กำลังสร้างทีมด้วยแล้วก็ต้องมาเป็นพี่เลี้ยงน้องๆในสัมมนาทุกเสาร์อาทิตย์ค่ะ แล้วเราก็ได้มาเป็นแรงบันดาลใจให้เขาได้มา cheer up ได้มาโค้ชเขาแล้วก็เขาทำกันได้ดีขึ้นนั่นคือกำลังใจของเราแล้วก็ มันโคตรจะมีความสุขอะค่ะจริงๆนะคะพี่เอี้ยงใช่ไหมอย่างเวลาพี่เอี้ยงสอนน้องๆน้องๆน้องๆทำได้ดีพี่เอี้ยงก็ดีใจใช่ไหมคะนั่นแหละคือความสุขของคนเป็นโค้ชเป็นครู นั่นจริงๆค่ะ คือตรงนี้อยากฝากทุกคนนะคะมีคำถามอะไรถามได้นะคะสำหรับทั้งเรื่องที่การฝึกยังไงให้สำเร็จได้แล้วก็เทรนยังไงให้ฝึกจิตยังไง มันต้องใช้เวลาสะสมอะค่ะแล้วก็ สำหรับเรื่องในหน้าอสังหาและความรู้ตรงนั้นก็ถามได้ค่ะอยากรู้อะไรถามได้ แนนซี่มีให้ทุกคำตอบค่ะแล้วก็เพราะว่าเป็น member แล้วก็คลุกคลีอยู่ตรงนั้น จริงค่ะทุกอย่างน้องกุ๊กไก่บอกทุกอย่างไม่มีฟลุกฝึกฝึกและก็ฝึกที่สำคัญต้องพัฒนาจิตถึงจะแกร่งเยี่ยมค่ะสุดยอดค่ะ นี่แหละลูกศิษย์อาจารย์ชาญ Wintery Training Center <laughs> พอดีของพี่อยู่หลายสถาบันเหลือเกินลูกศิษย์คุณบอยด้วยลูกศิษย์อาจารย์บัณฑิตด้วยลูกศิษย์ของคุณอาจารย์บีเยอะอะ อบรมสัมมนามากแล้วก็เลยแบบนำมาประยุกต์ใช้แล้วก็ต้องขอบคุณทุกอาจารย์ทุกท่านทั้งครูโปรน้องทั้งอาจารย์ชาญตระการศิลป์อาจารย์บัณฑิต อาจารย์บอยอาจารย์บี ผู้กองเบนซ์ แล้วก็ โค้ชศิริลักษณ์ เยอะอ่ะจน หลายๆท่านโค้ชกิติโค้ชกิติแล้วก็ เยอะมากๆก็ต้องขออภัยนะคะถ้าเอ่ยนามท่านไม่หมด แล้วก็อาจารย์ทั้งทางโลกทางธรรมอาจารย์สุทธิวัฒน์ค่ะอาจารย์ที่ให้ความรู้ทั้งด้านสุขภาพ แผนไทยธรรมชาติบำบัดแล้วก็ทางด้านเพนดูรัม ธรรมชาติบำบัด ขออภัยค่ะ <laughs> พูดมาก <laughs> วันนี้สงสัย คงต้องขอหยุดเพียงเท่านี้เนาะเพราะว่ารู้สึกว่า จะดึกมากแล้วแล้วก็ <coughs> ขอบคุณค่ะน้องก้อยน้องก้อยก็สุขภาพดีหน้าตาสดใสนะเห็นน้องก้อยก้าวหน้าและดีใจด้วยนะคะยินดีด้วยค่ะที่มีความสุขหน้าตาสดใสอยากให้ลองมาหาความรู้นะคะมาเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองเพราะวินเนอร์เราไม่ได้สอนแค่วิชาความรู้แต่เราสอนถึงขั้น NLP เลยนะคะ ลองมาแค่2วันคุณเปลี่ยนชีวิตแน่ๆเลย <laughs> เดี๋ยวถ้าไม่พิสูจน์จะได้ไม่รู้ว่าพี่แนนซี่พูดจริงหรือเปล่านะน้องก้อย ขอบคุณค่ะน้องก้อย ขอบคุณค่ะ คิดถึงนะไม่ได้เจอตั้งนานเลย ราตรีสวัสดิ์ค่ะน้องกุ๊กไก่ค่ะน้องกุ๊กไก่ด้วยค่ะดูแลสุขภาพด้วยนะคะค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ แล้วก็ถ้าพูดดีก็กดไลค์กดหัวใจให้กันมั่งกดหัวใจรัวๆเลยกดไลค์ด้วยขอบคุณค่ะราตรีสวัสดิ์ก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปสัมมนาแต่เช้าไปดูแลพี่ๆน้องๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะคะค่ะไว้พบกันในไลฟ์หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ ราตรีสวัสดิ์หลับฝันดีทุกคนค่ะ